กระเทียม
ไปดูไหม ไปค่อยๆไปดู
เจียวกระเทียม
ตลก
อร่อย
ดูได้ อ่ะลองดูดิ
ไม่ปล่อยเลย
เลิกจับป๊าป๊าก่อน ปล่อยก่อนนี่จับให้อยู่เนี่ย
เหมือนที่ชอบเล่นไงมี
อ่ะไหนลองดูดิ ไหนลองดูดิมีอะไรป่ะ อีหัวใจเห็นไหม เห็นหัวใจเปล่า หัวใจนิ่งไหมหัวใจเขานิ่งหัวใจเขานิ่ง
เวลากูฉีกไม่เป็นแผลเลย กูฉีก
หัวใจเอ้ยนี่ก็มีหัวใจเห็นไหม เมื่อกี้ใครเขาให้คาวบอย
น่ากิน
นี่หัวใจเต็มเลยไหนหัวใจอยู่ไหน
ไม่มีที่ไหน
ความจริงไม่ต้องหรอก
หัวใจอยู่ไหน
เศษเศษนะ
เออหัวใจ
เอา
เนาะ
ช่วยทำไมล่ะ
ตลก
ตู้
มึงก็จะกินดิ
หน้าตาจริงจังเกินนี่หัวใจขึ้นอีกแล้วเห็นไหมบนหัวมีเธอเนี่ยตรงเนี้ย
กินหรือเปล่า กิน
มีหัวใจเอ้ยอะไรอะ อะไรเมื่อกี้อะไรอะ
เก็บตู้เลยพี่
อ่ะยกตู้เลยวะ
เออ
วุ้นเส้น
ไอติม เขานิ่งดูนานอยู่นะเอาจริง เขาดูนานนะ นี่หัวใจมาอีกแล้ว แล้วทำไมต้องทำหน้านิ่งด้วยมีเธอ ไดดูหน้าดิ หัวใจเออมีคนเห็นแล้วไปเห็นแล้วหัวใจ
นิ่งทำไมอ่ะ
ไม่รู้
หัวเราะแล้ว
ไอ้หัวใจมาอีกแล้วมีเอ้ยหัวใจ นี่เขามองหัวใจที่แบบเด้งตลอดอะ มีเธออ่านคอมเมนต์อยู่ใช่ครับ หน้านิ่งเวอร์ หน้านิ่งเกินมี ตลงปล่อย อ่ะ ไหน
เยอะ
ไหนไหน
นะ คือ
ให้เขาเล่นกล้องไป
ยิ้มหน่อยยิ้มให้กล้องด้วยโอเค ยิ้มยิ้มสวยๆอะยิ้มยิงฟันอ่ะเหมือนแปรงฟัน
ยิ้มยังไง
ยิ้มยิงฟันเหมือนแปรงฟัน
ไม่มีใครจับนะอันนี้เล่นกล้องเองนะอันนี้คือเล่นกล้องเองแล้ว
อ่ะ ยิ้มยิงฟันอ่ะทำยังไงนะสวยอ่ะ
ใกล้มาก มีไม่เอาไม่เอาไม่กดไม่กดไม่กดไม่เอาเอาขยับมาหน่อยนึง
โดนใส่กระปุกละ
ขยับมานิดนึงเออยืนตรงนี้อยู่นิ่งอยู่นิ่งรอดูหัวใจ รอดูหัวใจดิรอดูหัวใจ
คนที่ทำบ่อยก็จะยาก
มีไหม จะมีหัวใจ <laughs> ยืนหัวใจ นี่มันหัวนี่ไงเห็นไหมหัวใจดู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 นี่ หัวใจ เรียบร้อยมีเธอเปิดโลก ไลฟ์เอง โอเคไปแล้วฝากไลฟ์ด้วยมีเธอทำอย่างอื่นก่อน ไหน
อืม
ฝากไลฟ์ ฝากไลฟ์ได้นะครับฝากไลฟ์ได้ ฝากไลฟ์ได้อยู่ได้อยู่ได้ อ่ะดูไปดูหัวใจไป ดูหัวใจไป ฝากไลฟ์ไว้กับมีเธอ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมามี ไม่ต้องกดไม่ต้องกด
เอารองเท้ามาถือดิ
อ่ะ
ฝากอะไรไว้กับมีเธอเอารองเท้ามาถือ
เออ มีเธอเดี๋ยวเอารองเท้าเฮ้ยกดไลค์เดี๋ยวไปบล็อกใครเขาโคตรซวย มีไม่เอาไม่เอา นี่ อ่ะถือ ของใคร ของมีเปล่าอ่ะยืนตรงนี้
เออเอาอันนี้ไปให้จินเบียร์ได้ไหมมึง
อ่ะ โอ้โห
พวกกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
ได้กระดูกมาจากไหนก็ไม่รู้
อะไรนะ
วันนี้มันเพิ่งได้กระดูกวัวหรือกระดูกอะไรมาจากไหนก็ไม่รู้ว่ากระดูกใหญ่มาก
ไม่เอารองเท้าแล้ว
เนี่ยก็เดี๋ยวเอาไปให้มันเนี่ย
คือเขาไม่เอารองเท้าแล้วเขาจะไลฟ์ แบบระยะประชิดด้วย
ของข้างบ้านเยอะอย่าเพิ่งให้ดิ
เสียดาย ให้มันเยอะ
โอ้ย
เดี๋ยวเอาไปให้จินเบียร์ด้วย
มึงมี มึงมีกลิ่นไก่นะชอบเลยอ่ะ
อุ้ย ชอบไถ่ลงมาอย่างเงี้ย
มึงมีกลิ่นไก่นะชอบเลยอ่ะ
ต้องไปล้าง
ล้างแล้ว
เอาใส่
ไม่เอาแล้วเหรอเบื่อแล้วเหรอ
เอาอะไร
เบื่อแล้ว
เอนี่ให้มันดีวะ
อะไร
ถุงเดี๋ยวจะเอาใส่เอาให้
เอาถุง
โยเกิร์ตให้กินเหรอ
กำลังเช็ค QC สินค้าอยู่แป๊บนึงครับ เจ๊เขาเช็ค QC แป๊บนึง
เออว่าเอาไปฝาก
เนี่ยทิ้ง
ไปเอาพักเลย
เจ๊เขาเช็ค QC สินค้าสักครู่ ว่าผ่านมาตรฐานไหม ไปเอาส้มมาให้หน่อยมาเอาส้มมาให้หน่อยเร็ว ส้มไปไหนไปเอาส้มมา ไหนไปหยิบส้มมาดิ เร็ว
เนี่ยผลไม้
อ่ะ ไปหยิบส้มมาเอาส้มมา
ไม่ก็มี
ป้า
ส้มกับ
ไม่ชี้แล้วก็ไปหยิบสิ
แอปเปิล
ป้าไปให้
ไปหยิบเองไม่เอา
เออขนมเทียน แล้วก็กล้วย
หยิบมา เอามาป้าขอได้ไหม ไปยักคิ้วเลยขอบคุณค่ะ
ป้าบอกว่าให้สองหวี
ขอบคุณค่ะ
หวีหนึ่งคือหวีเบิร์ดอะ
เอามาขอบคุณค่ะ มีไหนอีกเอานมมาด้วยขอนมหน่อยไหนนมอยู่ไหนนมอยู่ไหน
เพื่อนบ้าน
นมไปไหนไปหยิบนมมา
เพื่อนบ้านที่ดี
อันไหนนม
แล้วพี่มาหาว่า
เพื่อนบ้านดีจริง
แล้วพี่มาหาว่าอะไร
เก่งมากมาขอได้ไหมมีเธอ
หลานป้าป้าเอานั้นมาให้นะนู่นนี่นั่น
ขอได้ไหม
อะไร
คือใครไม่รู้บอกว่าเห็น
ขอ ขอบคุณค่ะไป
ไม่อยู่บอกอยู่บ้านอันนี้
อ่ะ
เขาไม่แบ่งให้เหรอ เอาเข้าไปว่า
ให้เบิร์ดให้เบิร์ดไอเบิร์ดอยู่ไหม
เพื่อนบ้านดี
ส้มอยู่ไหนอะมีเอาส้มไปบ้านหน่อย
วันนั้นก็เอาน้ำนั้นมาให้ น้ำมังคุดน้ำเก๊กฮวย
เอาส้มให้หน่อยเร็ว
โอ้
เอามา
เอออะไรอย่างเงี้ย
เอามาเร็ว
ป้าใจดี
มา เอาส้มมาให้บ้านหน่อยมา
เพื่อนป้าดี
เอามาเร็ว มาไม่ถึงว่ะส้ม ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ส้มอันนี้โดบ อันนี้โดบอันนี้ไม่ใช่ส้มอันนี้โดบเอาส้มเอาส้ม ส้มไปไหนไหนส้มเอามา เอามาเอามา เก่งมาก เอามาให้หมดอะมาขอหน่อย ขอทุกอย่าง โอเค เอาพึ่งมาได้พึ่งไปไหนพึ่ง
วันเดียวเละพัง
พึ่ง นู่นเปล่าพึ่ง
เลอะ
อะไร
ไหนพึ่งอยู่ไหน
โทรศัพท์มี
พึ่งอ่ะไปเอาพึ่งมาหน่อยเร็ว
เห็นอะไรในติ๊กก็กดหมดอะ
เอาโทรศัพท์เข้ามีเธอ
มันมีปุ่มกดมันมีแบบปุ่มสายเข้านะเว้ย
หาก่อน
แต่ว่า
โทรศัพท์มารับโทรศัพท์เร็ว ใครโทรมาฮัลโหลเลย
ไม่เป็นไรปะ
ฮัลโหล
รีบใช่ไหมนะ
คืออะไร
ฮัลโหลยัง
นั่งจับ
ฮัลโหล
เออแม่งแบบแล้วมันอื่นอ่ะไอเปีย
ฮัลโหลใครโทรมา ใครโทรหามีเธอ พูดได้นิดหน่อยครับ พูดว่าหม่ำได้แน่ๆละหม่ำ